นี่มันแว่นตา VR รุ่นใหม่เลยเนี่ยงั้นฉันเอาอันนี้ด้วย นี่มันหูฟังฮักกี้วักกี้นี่นะ ไม่มีอะไรมากเกินไปสำหรับฉันหรอก วิบวับสวยงามมากเลย ฉันชอบแบบนี้มากเลยอะแล้วก็ทองคำแบบนี้ด้วย ฉันว่าเขามีแบบนี้ที่บ้านแล้วนะเนี่ย เกมเมอร์สุดร่ำรวยอย่างนี้สามารถซื้อทุกอย่างได้อยู่แล้วล่ะ หรือว่าไม่กันนะ ทำไมฉันเอาอันนี้ไปไม่ได้อะขอโทษทีนะคะ แต่เทคโนโลยีรุ่นล่าสุดแบบนั้นมันสำหรับเกมเมอร์สุดร่ำรวยเท่านั้นแหละค่ะ ขอฉันตรวจหน่อยนะคะ ผมแค่รวยเฉยๆเท่านั้นเองเหรอ คุณซื้อมันไม่ได้หรอกนะคะ แบบนี้ยอมไม่ได้เลยนะ คุณยังไม่ถึงเลเวลที่จะซื้อได้นะคะ คุณต้องไป up level มาก่อนนะคะ คุณต้องร่ำรวยมากกว่านี้เพื่อจะซื้อของชิ้นนี้ค่ะ แต่ว่าผมมีเงินนะ พวกเรามีของที่เหมาะกับคุณด้วยนะคะ นี่ไงล่ะคะ นี่มันขยะอะไรกันเนี่ย โอเค งั้นฉันต้องคลายเครียดหน่อยแล้วล่ะ แบบนี้ไง ดูเหมือนว่านิกเขาจะไม่คุ้นเคยกับการถูกปฏิเสธแบบนี้สักเท่าไหร่ ทำไมเขาวุ่นวายขนาดนี้เนี่ย เอา นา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 โอ้นั่นมันนิกนี่นะ ดูเหมือนว่าเขาจะอารมณ์ไม่ค่อยดีนะ แล้วทำไมเขาถึงโยนคีย์บอร์ดทิ้งแบบนั้นน่ะ นี่ฉันเพิ่งเดินผ่านมาน่ะ เขาดูไม่ค่อยมีเงินเลยนะ นายรู้เปล่าว่าเกม Devil May Smile ตอนใหม่กำลังจะวางขายแล้วล่ะ มันเป็นแบบนี้นี่เอง ทำไมคุณไปคุยกับคนไม่ค่อยมีเงินแบบนั้นล่ะคะ ผมไม่เคยเห็นเขามาก่อนเลยครับ นี่นายหมายความว่าไง พวกเราก็เล่นเกม Mortal Kombat ด้วยกันไง มันสนุกมากเลยนะ ผมไม่เข้าใจเลยครับว่าเขาพูดเรื่องอะไรอ่ะ เขาต้องเป็นขอทานแน่เลย นี่ เอานี่ไป แล้วอย่ามายุ่งกับฉันเลยนะ นี่มันหยาบคายมากเลย ยาเพิ่มพลังของฉันเจ๋งกว่าเกมพวกนั้นตั้งเยอะ ทุกคนอยากชนะคู่ต่อสู้ได้อย่างง่ายดายไหมครับ งั้นสิ่งนี้แหละเหมาะกับคุณมากเลย อยากรู้จังว่าวันนี้มีข่าวอะไรเกี่ยวกับ e-sport บ้างนะ ข่าวด่วนครับ ด่วนมากเลย เกมเมอร์สุดร่ำรวยอย่างคาย่าหายตัวไป เธอไม่ได้ออนไลน์มาเป็นสัปดาห์แล้วครับ แล้วก็ไม่มีใครรู้เลยว่าเธอไปไหน แปลกจัง หวังว่าเธอจะไม่เป็นไรนะ Remaster ของ Assassin's Creed 21 Remaster ออกมาแล้วนะครับ และ Call of Duty 25 ก็ออกมาแล้วเหมือนกันครับ ฉันต้องเตรียมสั่งแล้วล่ะ เดี๋ยวก่อนนะ ตอนนี้คาย่าเธอไม่อยู่แล้ว ตำแหน่งเกมเมอร์ที่รวยที่สุดก็ต้องตกเป็นของฉันนะสิ วู้ฮู้ถึงเวลาไปช้อปปิ้งแล้วล่ะ วันนี้ฉันมั่นใจมากเลย ว่าแต่เซตเกมเมอร์ที่ฉันอยากได้อยู่ไหนนะ สวัสดีครับ ผมกลับมาแล้วครับ คีย์บอร์ดอยู่ทางนั้นนะคะ ฉันทำเป้าให้คุณแล้วด้วยค่ะ ตอนนี้ผมรวยที่สุดแล้วนะ ลองตรวจดูได้เลย ได้เลยค่ะ เพราะว่ายังไงฉันคิดว่าคุณคงจะไม่รวยขึ้นเร็วขนาดนั้นแล้วค่ะ คุณเห็นไหมล่ะครับ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยอะ ขอโทษที่เข้าใจผิดนะคะ คุณอยากซื้ออะไรดีคะ งั้นเหรอครับ แล้วก็อีกอย่างนะ ผมชวนคุณไปงานปาร์ตี้เกมเมอร์เพื่อฉลองความร่ำรวยของผมด้วยนะครับ ว้าว ที่นี่มันหรูหรามากเลยนี่นา ขอบคุณมากเลยนะคะ โอ้เกิดอะไรขึ้นตรงนั้นน่ะ เย้ ตอนนี้ฉันต้องเป็นอมตะแน่นอน ขอบคุณมากเลยนะ วันนี้ผมทำกำไรได้เยอะเลยล่ะ ผมขายยาเพิ่มพลังของคุณพ่อได้หมดเลย โอ้ นิกอีกแล้วเหรอเนี่ย หวังว่าคราวนี้เขาจะจำผมได้นะ ผมดีใจมากเลยที่ทุกอย่างจะตกเป็นของผมแล้ว ได้เสมอเพื่อเงินของคุณค่ะ สวัสดีครับทุกคน แอนดริวงั้นเหรอ นายไปเอาเงินเยอะแยะขนาดนั้นมาจากไหนอะฉันแค่ขายยาเพิ่มพลังของพ่อฉันอะตอนนี้ฉันไม่ได้เป็นคนที่รวยที่สุดแล้วเหรอเนี่ย ไม่ งั้นตอนนี้ก็คงต้องเป็นของฉันแล้วล่ะ เขาใช้อะไรสแกนกันนะ โอ้นายจัดปาร์ตี้เพื่อเฉลิมฉลองความสำเร็จของฉันด้วยเหรอ นายใจดีมากเลยนะเนี่ย งั้นไว้เจอกันนะคะ ฉันไม่ยอมปล่อยให้เป็นแบบนี้แน่ คลับนี้มันเจ๋งมากเลยอะเมื่อก่อนเขาไม่เคยให้ผมเข้ามาเลยนะเนี่ย นี่มันควรจะเป็นปาร์ตี้ของฉันสิ แหมอย่างน้อยฉันกินค็อกเทลหน่อยดีกว่า เฮ้ย ใครมาดูดน้ำของฉันน่ะ หลอดมันยาวมากเลย ฉันต้องไปดูหน่อยละ ผมต้องดาวน์โหลดเวอร์ชันใหม่ของเกมเตอร์ติสด้วยนี่นา นายมากินค็อกเทลของฉันทำไมกันเนี่ย มันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะครับ ผมกำลังรดน้ำต้นไม้อยู่อะแล้วนายมาทำอะไรที่นี่ นายไม่เห็นจะเหมาะกับที่นี่เลยนะ ผมเป็นเกมเมอร์ครับ ก็เลยกะว่าจะมาเล่นเกมที่นี่สักหน่อย นายหมายความว่าไง ว้าว นายทำ combo เยอะขนาดนั้นได้ไงอะน่าประทับใจสุดๆเลย ผมนี่แหละตัวจริงด้าน e-sport เลยครับ นายเล่นเก่งมากเลยอะเฮ้ย ฉันแพ้แล้ว ที่เนี่ยมีแต่คนรวยเต็มไปหมด ผมไม่ชอบพวกเขาเลย พวกเขาได้ของที่พวกเขาต้องการเสมอเลย ฉันก็ว่างั้นแหละ ฉันก็เกลียดพวกเขาเหมือนกัน งั้นเรามาจัดการหัวหน้าของพวกนั้นเลยดีกว่าไหมคนที่จัดงานปาร์ตี้เนี้ยเหรอ ใช่แล้วล่ะ โอเค ฉันเอาด้วย เยี่ยมไปเลย ฉันต้องชนะแน่นอน ยอมแพ้ไปซะเถอะ คริสตัลและถ้วยรางวัลทั้งหมดต้องเป็นของฉัน กุ๊กกู ตื่นได้แล้วจ้า โอ้ หัวฉัน นี่ฉันเผลอหลับไปเหรอเนี่ย เฮ้ย คอแห้งมากเลย โอ้ นี่แหละทางรอดของฉัน เมื่อคืนมันสนุกมากเลยอะดูเหมือนแอนดริวเขาจะลืมไปเลยว่าเขาใช้แก้วใบนี้ทำอะไรน่ะ นี่มันอะไรกันเนี่ย ฉันเปียกไปหมดแล้วอะ เมื่อไหร่ฉันจะมีของดีๆใช้สักทีนะ จริงด้วยอะฉันลืมไปเลย ฉันรวยแล้วนี่นา ตอนนี้ฉันก็สามารถซื้อทุกอย่างที่ฉันต้องการได้แล้ว ฉันไม่ต้องการของเก่าๆพวกนี้แล้วล่ะ ฉันจะได้เริ่มชีวิตใหม่สักทีหวัดดีจ้า ของรุ่นใหม่ล่าสุดของฉัน เออ ใช่แล้วล่ะ ทุกอย่างเป็นของฉันหมดเลย ตอนนี้ฉันอยู่อีกระดับแล้ว และนี่แหละที่เขาเรียกว่าหูฟัง สงสัยจะต้องลองสักหน่อยแล้ว คอมพิวเตอร์มันว้าวมากเลยอะหูฟังก็ว้าวมากเหมือนกัน และตอนนี้ชีวิตของฉันนี่แหละ ว้าวสุดๆ ถ้าดูจากในแผนที่แล้วฉันว่ามันก็น่าจะอยู่แถวนี้เลยนะ เยี่ยมเลย ต้องเป็นทางนี้แน่นอน ฉันทำผิดตรงไหนนะ เฮ้ยฉันคิดถึงตอนที่ฉันเป็นคนที่รวยที่สุดมากเลยอะตอนนั้นมันดีมากเลยนะ นิกเขาต้องอยู่ที่นี่แน่เลยโอ้ มีใครมากันนะฉันไม่ได้นัดใครไว้นี่นา นายจำตอนที่เรานัดว่าจะมาซ้อมด้วยกันได้ไหมไม่จริงอะฉันลืมไปเลยเขาต้องการป้ายอันนี้ไปทำไมกันนะ รอแป๊บนะตอนนี้ปล่อยให้เขาเข้ามาในนี้ไม่ได้หรอก แหมพวกนายโอเคป่ะน่ะ ในบ้านของฉันตอนเนี้ยทุกอย่างมันดูหรูหรามากเลยฉันต้องเก็บของทุกอย่างก่อนแล้วไม่งั้นเขาต้องรู้แน่ว่าฉันรวยมากแค่ไหนโทษทีนะคอมพิวเตอร์สุดโปรดของฉัน ฉันต้องเปลี่ยนเป็นอะไรที่ถูกกว่านี้แล้วล่ะ ทำไมเขาไปนานจังเลยนะ นี่ดีขึ้นหรือยัง แย่กว่าเดิมอีกมันยังดูดีอยู่เลยอ๋อรู้แล้วล่ะ แบบนี้เปลี่ยนไปเยอะเลย ฉันต้องรออีกนานแค่ไหนกันเนี่ย ดูสิห้องน้ำของฉันตันด้วยอ่ะงั้นไปบ้านนายดีกว่านะงั้นก็ได้ที่นี่มันดูไม่ค่อยมีเงินเลยอ่ะแถมอุปกรณ์พวกนี้ก็ดูย้อนยุคสุดๆงั้นพวกเรามาเล่นกันเลยไหมเอาสิฉันอยากเล่นมากเลยฉันเอาอุปกรณ์ของฉันมาด้วยล่ะ นี่มันอะไรกันเนี่ยทำไมมันกลิ่นเหมือนคนร่ำรวยเลยอะดูเหมือนว่านิกเขาจะลืมรายละเอียดอะไรไปบางอย่างโอ้ฉันปวดท้องมากเลยต้องไปเข้าห้องน้ำก่อนแล้วงั้นนายเอากระดาษทิชชู่ไปด้วยสิไม่ต้องหรอกฉันเอามาเองด้วยเห็นไหมล่ะงั้นก็ตามใจฉันจะได้ประหยัดเงินของฉัน ฉันจะทำยังไงดีเนี่ยทำไมฉันต้องมาส่งของในสลัมแบบนี้ด้วยนะฉันต้องรีบเอาของพวกนี้ไปไว้ที่ไหนสักแห่ง โอ้เดี๋ยวผมซื้อทุกอย่างจากคุณเองครับงั้นจ่ายเงินมาก่อนเลยจ้ะโอ้ผมลืมกระเป๋าตังค์ไว้ที่บ้านน่ะงั้นคุณเอาอันนี้ไปก็ได้ครับแหมไหนมาดูหน่อยซิว่ามีอะไรอยู่ข้างในนี้นี่มันจอยเกมเหรอเนี่ยฉันก็นึกว่าจะได้อะไรที่ดีกว่านี้อ่ะ ว้าวนี่มันทองคำแท้เลยนี่นามีอะไรอยู่ข้างในนี้บ้างนะเฮ้ยอาหารถูกๆเนี่ยเหรอฉันไม่เคยกินของแบบนี้มาก่อนเลยอ่ะ โอ้นี่แหละคือสิ่งที่ฉันกำลังตามหาอยู่เลยแก้วน้ำไงล่ะต้องใช้เวทมนต์เล็กน้อยตอนนี้หูฟังก็พร้อมแล้ว แต่ดูเหมือนจะขาดอะไรไปบางอย่างฉันลืมเรื่องการทำงานไปได้เลยงั้นผมขออันนี้ก็แล้วกันนะตามใจเลยจ้ะยังไงในนี้ก็มีเมาส์ประดับเพชรสุดวิบวับอยู่แล้วล่ะลีโอเขาต้องถามแน่เลยถ้าเขาเห็นจอยเกมอันเนี้ยผมต้องตกแต่งมันหน่อยแล้วล่ะ ตอนนี้พวกเราก็มาเล่นกันได้แล้ว โอ้ห้องแชทเนี้ยรู้จักผมเป็นอย่างดีเลยดูเหมือนว่าตอนนี้ทุกคนจะรู้จักชื่อเล่นของผมกันหมดแล้วลูกรักการฝึกซ้อมทัวร์นาเมนต์นี่เป็นยังไงบ้างจ๊ะว้าวห้องของหนูเปลี่ยนไปเยอะเลยนะเนี่ย interior ก็ต้องเหมาะกับสถานะใหม่ของผมนะครับ นี่มันไดโนเสาร์ตัวจริงหรือเปล่าเนี่ย อย่ามาแตะต้องอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวพ่อก็ทำมันพังหรอก พ่อไม่ค่อยคุ้นเคยกับความหรูหราพวกนี้เลยอะอะไรมันจะไปทำให้เกมเมอร์สุดร่ำรวยประทับใจได้เท่ากับเทคโนโลยีแบบนี้ล่ะ นี่หนูเก่งขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย เมาส์มันเล่นเกมแทนหนูได้ด้วยเหรอ เป็นไปได้ยังไงกันน่ะ มันเป็นอุปกรณ์ปัญญาประดิษฐ์ชั้นยอดเลยครับ สวัสดีจ้าเมาส์ นายเป็นยังไงบ้าง ผมเป็นเทคโนโลยีรุ่นล่าสุดเลยครับ พ่อเคยเห็นตอนที่เทคโนโลยีแบบนี้ครองโลกด้วย หนูควรจะต้องฝึกเล่นเกมพวกนี้เองบ้างนะ แต่ผมมีเงินเยอะเลยนะครับ มันเป็นวิธีเดียวที่หนูจะประสบความสำเร็จนะ พ่อออกไปเลยดีกว่า พวกเด็กเนิร์ด วันนี้แหละเป็นวันที่จัดการแข่งขันทัวร์นาเมนต์อันยิ่งใหญ่ เงินและชื่อเสียงระดับโลกเป็นเดิมพันของการแข่งขันครั้งนี้ คุณจะได้เห็นความจริงจังของการเล่นเกมผ่านหน้าจอนี้แน่นอน งั้นก่อนจะเริ่มแมตช์นี้เรามาฝึกกันสักหน่อยไหม เดี๋ยวเมาส์มันก็ทำทุกอย่างเองแล้วครับ งั้นเรามาตั้งใจเล่นเกมนี้กันเลยนะ ใช่แล้ว ฉันพร้อมแล้วล่ะ โอเค ถึงเวลาที่พวกเราจะชนะแล้ว พวกเรามาโชว์เจ้าเด็กอ่อนคนนั้นกันดีกว่าว่าเราเป็นใคร ยังไงเขาก็ไม่ชนะพวกเราหรอก ทำไมลูกไม่ลองเล่นเองดูล่ะ ใจเย็นก่อนนะผมมีตัวช่วยอยู่แล้วล่ะ แหมมาเริ่มกันเลย ยังไงพวกเขาก็สู้ผมไม่ไหวหรอก นายต้องจัดการเขาได้แน่ พ่อรู้สึกไม่ค่อยดีเลยอะปล่อยให้เขาจำบทเรียนไปเถอะว่าเขามีเงินแค่ไหนก็ซื้อทักษะแบบนี้ไม่ได้หรอก เห็นไหมเลยครับ ผมไม่เห็นต้องทำอะไรเพื่อต่อสู้กับพวกนั้นเลย เขาเก่งเหมือนกันนะเนี่ย เก่งมากเลยอะเขาเล่นเหมือนหุ่นยนต์เลย ใครจะชนะเกมนี้กันนะ ระหว่างคนหรือปัญญาประดิษฐ์งั้นสงสัยต้องใช้ความสามารถขั้นสูงแล้วล่ะ แอนดริวรีบจับเมาส์เร็วลูก ลองดูเหอะ อะไรเลยครับ จำไม่ได้หรือไง ไม่มีใครมาชนะผมได้หรอก ถึงเวลาที่ต้องใช้เทคนิคพิเศษของผมแล้วล่ะ มือเทวดา โอ้ยฉันมองเขาไม่ทันเลยอะไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลยนะเนี่ย ดูเหมือนว่าเมาส์จะเอ๋อไปแล้วล่ะลูก ใช่แล้วล่ะ สงสัยผมต้องจัดการเกมนี้เองแล้ว เร็วเข้า คู่ต่อสู้ก็แข็งแกร่งเหมือนกันนะ ทำไมผมคุมมันไม่ได้เลยอะมันพังไปแล้วปะเนี่ย ในหนังโลกก็ตกเป็นทาสของเครื่องจักรด้วยเรื่องแบบนี้นี่แหละ ใช่ พวกเราชนะแล้วล่ะ ฉันจะได้เป็นคนที่รวยที่สุดอีกครั้งหนึ่งแล้ว พวก นายพูดเรื่องอะไรของนายอะมันยังไม่จบหรอกนะ คอมพิวเตอร์มันร้อนเกินไปแล้วล่ะ แหมเป็นไงล่ะ พ่อเตือนหนูแล้วนะ ใช่แล้วล่ะครับ พ่อพูดถูก ผมสูญเสียเงินทั้งหมดไปแล้วอะโอ้เกือบลืมไปเลย ผมสามารถขายยาเพิ่มพลังของพ่อแล้วกลับมารวยอีกครั้งได้นี่นะ ตอนนี้ผมก็แค่ต้องไปทำเพิ่มสักหน่อย คงจะไม่ได้แล้วล่ะลูก ทำไมล่ะครับ พ่อขายสูตรนั้นไปแล้วอะแล้วก็ได้เงินมาแค่นี้แหละ ทำไมได้แค่นี้ล่ะครับ พ่อทำอะไรลงไปเนี่ย มีผู้หญิงคนนึงมาขอพ่อน่ะ นี่ไง ขอบคุณมากนะคะ เชื่อฉันนะคะ มันเป็นข้อตกลงที่ดีมากเลย นี่มันพลาดสุดๆเลย เดี๋ยวก่อนนะ ว่าแต่ผู้หญิงคนนั้นเป็นใครอะ